เออ เบิ่งเอา
สบายดีพี่น้อง หนูน้อยจะลงมาหยังแต่เช้าแท้ บ่ ฮะ จะลงมาอยู่เป็นหมู่ข่อยบ่ บ่ จะลงมาอยู่เป็นหมู่ข่อยบ่ ฮะ หึ บ่ จะลงมาอยู่เป็นหมู่ข่อยบ่ เว้าผัดหัว จะคือบ่นุ่งเสื้อซบแหน่ มันเย็นน่ะ ฝนตก ฮ้อน ลงมาแต่เช้าพี่น้อง สบายดีป้าลุงนะแม่ ไปลงมาอยู่เป็นหมู่ไอ้แคทเด้อ บ่ บ่ลอย จะลงมาอยู่เป็นหมู่ข่อยบ่ บ่ปากอีก โอนท่านั่ง งามคือหยัง โอ้ย เจ้าคือนั่งอยู่ไกลข่อยแท้ เจ้าลงมานั่ง เจ้าอยู่ลงมาอยู่เป็นหมู่ข่อย บ่ เจ้าคือนั่งอยู่ไกลข่อยแท้ แม่ตอดไปไส นอน เจ้าน่ะออกแต่ท้องแม่ติ้ง เดี๋ยวแม่ตอดเอาไปเลี้ยง เว้าแล้วหัวยุ่มยุ่ม จะกินข้าวแล้ว หึ เล่นแล้วแหละ เจ้าอยากเล่นกะ กินข้าวกับต้มกบ โอ้ เอื้อยแคท เอื้อยแคท เฮาอยากกินข้าวว่าซั่น ตักต้มกบให้ สบายดีอีกรอบพี่น้อง FC เพิ่นกะเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเรื่องของเฮาตกเลือดเนาะ หลายคนเพิ่นกะถามว่าอาการดีขึ้นบ่ กะดีขึ้นพี่น้อง อาการดีขึ้น แต่ว่ายังมีปวดท้องน้อย แล้วกะยังมีปวดท้องน้อย แล้วกะเลือดออกอยู่กะบ่หลายเนาะ แล้วก็มี FC เพิ่นถามกันเข้ามาว่าน้องยังอยู่บ่ น้องแคท บ่ยังแล้วพี่น้อง ออกแล้ว เด็กไม่เหลือแล้วค่ะ ถามว่าเสียใจบ่เนาะ ก็เสียใจ เสียใจเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ เขาบ่อยากอยู่นำเฮา เขาอยากออกแล้วกะพู้นแหละ ร่างกายแข็งแฮงเอาใหม่ คันมาเกิด คันบ่มาเกิดแล้วก็อยู่สองเฒ่า แต่ว่าอาการก็ยังเจ็บท้องน้อย เลือดน่ะก็ยังออกอยู่ แต่ว่ามันเป็นปกติเนาะ ปกติแบบว่าคนอันตกเลือดนะพี่น้อง แบบว่ามันก็บ่ได้หยุดง่ายๆเนาะ FC เพิ่นก็บอกว่าให้ไปหาหมอ ให้ไปขูดมดลูก ก็ขอบคุณทุกคำแนะนำเนาะ แต่ว่าเฮากินน้ำฮ้อน เฮาอยู่อันกินน้ำฮ้อน แม่ใหญ่เพิ่นบอกว่าเลือดหยุดจั่งไปกวด คันอยากไปกะจั่งไปกวด จั่งไปซักยาบำรุง ฟังไปเบิ่งพี่น้อง ก็ 2 มื้อนี่แหละเนาะ 2 มื้อนี่แหละ ไคแน่ มื้อนี้มีแฮงแน่พี่น้อง มื้อวานนี่ โอ้ มื้อนี้มีแฮงแน่ ว่าสิเอายาบำรุง ว่าสิเอายาบำรุงครรภ์มาให้อันป้าว่า บ่ได้เอาเมือซ้ำ เฮาบ่มีอันน่ะให้บำรุงแล้วเด้ เมือให้ป้าว่าบำรุง ได้เสียเงินเอามาแล้วเนาะ บ่มีน้องให้บำรุงแหละเนาะพี่น้อง ก็สิเอามือให้ป้าว่าผู้เพิ่นยังมีน้องพู้นแหละบำรุง ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะ ที่คอยเป็นห่วงคอยเป็นใยเฮามาตลอด ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนที่แสดงความเสียใจนำเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาทำใจได้ FC เพิ่นบอกว่าอย่าคิดหลายเด้อ อ้ายเอ้ยน้องก็บอกบ่ให้คิดหลายเนาะ น้องโซลา น้องโซลาก็ลงมาจอบ แม่มินนี่ก็ลงมา มื้อหนูน้อยลงมาอยู่เป็นหมู่ ลงมาเว้ามาแลบมาไหล หนูมิน อันอยากได้มันก็อยากได้แหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดแนวใดมันหากบ่อยู่นำเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่ให้ขี่โมไซค์ หนทางบ่ดี ก็แม่นอยู่พี่น้อง หนทางบ่ดี คันเฮาบ่ไป ให้แต่บ่าวไข่ไปก็ได้อยู่ ผัดอยากไปหาถ่ายคลิป คันอยู่ผู้เดียวผัดจักสิไปถ่ายหยังเนาะพี่น้อง อันใดแหละ เงินก็อยากได้ กินก็อยากหา คันบ่หาผัดสิเอาในไสกินในไสใช้ ไปก็บ่ได้ไปไวดอก ค่อยไปอยู่ ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าต้นคุ้มมาลึกคึกคักแฮงดอก คันให้บ่าวไข่เอาไปถ่ายผัด สิไปถ่ายแนวใดเนาะพี่น้อง เจ้าของผัดตึกแหแหละ สิเอาเวลาใดถ่ายบัดนี้ สิไปถ่ายไผบัดนี้ คันนั้นเจ้าของบ่ตึก แล้วให้ผู้หนึ่งถ่าย รู้สึกว่าจ่อยแฮง เหลืองแบบ รู้สึกว่า เมื่อวานนี้รู้สึกว่าเจ้าของเหลืองแบบ เหลืองแบบ จักสิเปรียบเทียบใส่หยังโลดพี่น้อง หากบ่ได้หน้ามืดพี่น้อง ลุกไปแล้วบ่ได้หน้ามืด กินน้ำร้อน กินน้ำต้มฮากไม้ แบบโบราณ เฮาก็บ่ได้ยกยอหยังหนักดอกพี่น้องเอ้ย หากมันอยากออกเนาะ คือหว่างเซาซุยนะยังว่าเพิ่นเฮ็ดนาเนาะ เฮาผัดแล้วไฮ่แล้วนาแล้วนะ สาวซุยเพิ่นก็โทรลงมา บอกว่า โทรลงมายาม เพิ่นหากบ่ได้ลงมา อาการก็ยังลอยๆ เพลียๆ อยู่พี่น้อง คือสิบ่แข็งแฮงง่ายดอก เบิ่งคักแล้ว เบิ่งสภาพเจ้าของ กินข้าวก็บ่แซ่บ กินข้าวเทื่อสองสามคำ คิดอยากไปเบิด หากกินแล้วกินบ่แซ่บซื่อๆ ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่คอยติดตาม คอยรับชมตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สบายดี บ๊ายบาย